ต่อจากการจิบน้ำชายามบ่าย ก็มาเป็นแดนเทพนิยายกันบ้างค่ะ กับ Jill Stuart Unicorn Utopia Collection ในคอลเลกชันนี้จะมีด้วยกัน 5 ชิ้นค่ะ ชิ้นแรกเป็น Bloom Goo Eyes Unicorn Utopia แค่แพ็กเกจก็หรูหราสุดๆแล้วค่ะ เป็นอายแชโดว์7เฉดสี ผสม shimmer เป็นประกายแวววาว สวยมาก ชิ้นที่ 2 Melty Shimmer Blush Unicorn Utopia Highlight Blush ดอกลาเวนเดอร์สีฟ้าชมพู ที่มีลวดลายหินอ่อน ด้วยเนื้อสัมผัสที่นุ่มนวล ช่วยให้แก้มมีประกายแวววาว และดูสุขภาพดี ชิ้นที่ 3 Timeless Glow Rouge Tint Unicorn Utopia Lip Tint สี Limited Edition ในแพ็กเกจเจ้าหญิงหรูหรา ด้วยสีแดงแวววาว และติดทนนาน ทาแล้วช่วยบำรุงริมฝีปาก ชิ้นที่ 4 Nail Oil Unicorn Utopia ด้วยแพ็กเกจที่เด่นสะดุดตามากค่ะ เป็นน้ำมันบำรุงเล็บ มีกลิ่นหอมหวาน มีสารสกัดจากพืชและดอกไม้ ซื้อครบเซตนี้แถมกระเป๋า Cloud Shape Pouch กระเป๋าทรงก้อนเมฆสีลาเวนเดอร์ ดูหรูและน่ารักมาก ๆ ข้างในมีช่องใส่ของหนึ่งช่อง และจี้รูปยูนิคอร์น Limited Edition ด้วยค่ะ สวยขนาดนี้ใครสนใจรีบทักจองเลยนะคะ สินค้ามีจำนวนจำกัดค่ะ